สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่อนาคตของเทรนต์เดินตามรอยเจอราร์ดสู่ตำนานหงส์แดงหรือผจญภัยในต่างแดน เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ชวนให้แฟนบอลลุ้นระทึกเมื่อสัญญาของเขากับสโมสรใกล้ที่จะหมดลงในปลายฤดูกาลนี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูว่าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนพร้อมที่จะคว้าตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปร่วมทัพ แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะพยายามอย่างหนักในการเจรจาต่อสัญญาช่วงใหม่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแต่ดูเหมือนว่าความหวังของแฟนบอลที่จะเห็นเจ้าตัวอยู่สร้างตำนานในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปนั้นริบหรี่ลงทุกที นับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะสามารถเจรจากับสโมสรต่างประเทศได้อย่างอิสระและอาจจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมใหม่ซึ่งจะเป็นการปิดฉากเส้นทางการค้าแข่งกับสโมสรในวัยเด็กของเขา สถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนชวนให้นึกถึงสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่แม้ว่าจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพการค้าแข่งกับหงส์แดง แต่ก็ตัดสินใจย้ายไปเล่นกับลอสแอนเจลิสกาแล็กซี่ในช่วงบั้นปลายอาชีพเช่นเดียวกับเจมี่กาลเกอร์อีกหนึ่งตำนานของลิเวอร์พูลที่เริ่มต้นและจบชีวิตการค้าแข่งในชุดแข่งขันลิเวอร์พูล ทั้งเจอราร์ดและเจมี่กาลเกอร์ต่างได้รับการยกย่องให้เป็นตำนานของสโมสรและอเล็กซานเดอร์โนก็มีโอกาสที่จะเดินตามรอยเท้าของทั้งคู่หากเขาเลือกที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป อย่างไรก็ตามเส้นทางของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแตกต่างจากเจอราร์ดอเล็กซานเดอร์โนประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับลิเวอร์พูลเขาคว้าแชมป์ทุกรายการมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพลีกคัพฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและยูฟ่าซูเปอร์คัพ ความสำเร็จเหล่านี้เองอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เขาตัดสินใจมองหาความท้าทายใหม่ๆในต่างแดน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า เจอราร์ดเคยเกือบย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปร่วมทีมเชลซีแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจอยู่กับสโมสรต่อไป แม้จะไม่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เจอราร์ดก็ยังคงเป็นตำนานของลิเวอร์พูลในขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เจอราร์ดใฝ่ฝัน เขาอาจรู้สึกได้ว่าตัวเองประสบความสำเร็จในอังกฤษครบถ้วนแล้วและต้องการไล่ล่าความสำเร็จในต่างแดน เรอัลมาดริดกำลังมองหาตัวแทนระยะยาวสำหรับดานี่กาบาคาว แบ็คขวาตัวเก๋า และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนคือเป้าหมายลำดับต้นๆของพวกเขาหากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมราชชุดขาวแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะให้อภัยเขามากกว่าหากเขาย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งในอังกฤษ สถานะฮีโร่ของลิเวอร์พูลของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะยังคงอยู่แต่ถ้าเขาต้องการเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่เขาต้องเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรหากลิเวอร์พูลสามารถโน้มน้าวให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนต่อสัญญาได้คาดว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งแน่นอนว่ามาดริดก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลเช่นเดียวกัน ทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีเวลาอีกไม่กี่เดือนในการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เจมี่ คาร์ราเกอร์ได้ให้คำแนะนำแก่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโดยพูดถึงข้อดีของการอยู่กับทีมเดียวตลอดอาชีพการค้าแข้ง ผมไม่เคยเล่นให้ผู้จัดการทีมคนไหนผมเล่นให้สโมสรนั่นคือสิ่งที่ผมมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะผู้เล่นท้องถิ่นผมอยู่ที่สโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่อายุเก้าขวบเจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวผมลงเล่นในทุกสัปดาห์ทุกวันในการฝึกซ้อมเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสรลิเวอร์พูล ในฐานะผู้เล่นท้องถิ่นผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรเสมอ อนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นเช่นไรเขาจะเดินตามรอยสตีเวนเจอราร์ดสู่การเป็นตำนานหงส์แดง หรือจะเลือกผจญภัยในต่างแดนแฟนบอลลิเวอร์พูลคงต้องลุ้นกันต่อไป มาร์ค ลอเรนสันฟันธงนะครับเคลเลเฮอร์เตรียมเก็บกระเป๋าลาหงแดงพร้อมชี้สามแข้งดังจ่ออำลาแอนฟิลด์ด้วย ตำนานลิเวอร์พูลอย่างมาร์ค ลอเรนสันนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเควิน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองชาวไอริชของลิเวอร์พูลใกล้ที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ต้องรับบทหนักแทนที่อาลีซงเบเกอร์ที่ได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า แม้ว่าเคลเลเฮอร์นะฮะจะได้รับโอกาสให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแต่ฟอร์มการเล่นของเขากลับไม่สม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดพลาดในเกมทีมชาติที่ทำให้ทีมชาติไอร์แลนด์เสียประตูให้กับกรีซซึ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย อย่างไรก็ตามมาร์ค ลอเรนสันเชื่อว่าเคลเลเฮอร์มีศักยภาพที่จะพัฒนาฝีมือไปได้อีกหากได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ การขาดอาลีซงเบเกอร์ไปเป็นเรื่องใหญ่สำหรับลิเวอร์พูล ลอเรนสันกล่าวเขาเป็นบุคคลสำคัญและเป็นหนึ่งในสามผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเคลเลเฮอร์ลงเล่นครั้งแรกเขาพยายามเซฟในจังหวะที่ไม่จำเป็นแต่เมื่อเขาได้ลงเล่นบ่อยขึ้นเขาก็ทำได้ดีมากขึ้นเขาควรพยายามใช้โอกาสจากเกมที่กำลังจะมาถึงนี้ให้มากที่สุดแต่ด้วยการที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอย่างหนักกับจอร์จี้มามาร์คดาซิวิลีผู้รักษาประตูจากบาเลนเซียทำให้ลอเรนสันเชื่อว่านี่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการอำลาทีมของเคลเลเฮอร์ ด้วยการที่มามาร์คดาซิวิลีจะย้ายเข้ามาสู่ทีมในฤดูกาลหน้าพวกเขาอาจจะต้องบอกกับเคลเลเฮอร์ว่าพร้อมจะปล่อยเขาออกไปเมื่อจบฤดูกาลแต่เขาอาจจะได้ลงเล่นมากกว่าอาลีซงเบเกอร์ในฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่เราต้องรอดูกันต่อไป นอกจากนี้ลอเรนสันยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของสามแข้งดังอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน เวอร์จิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป ถ้าฟานไดค์ ซาลาห์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนย้ายออกจากสโมสรทั้งหมดมันจะเป็นวันที่น่าเศร้ามากสำหรับลิเวอร์พูลมาร์ค ลอเรนสันกล่าวต้องบอกว่าทั้งสามเป็นผู้เล่นระดับโลกในตำแหน่งที่สำคัญของทีมตัวจริงดังนั้นมันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอาร์เนอ สล็อตในการทำทีมต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่มาร์ค ลอเรนสันเชื่อว่าอาจจะได้ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวผมคิดว่าเทนส์จะไปเรอัลมาดริดเพื่อเล่นกับจูดเบลลิงแฮมและเขาจะได้รับอนุญาตให้เล่นในตำแหน่งไหนก็ได้ภายในทีมนั้น ผมมองเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นได้แต่ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆเขาเป็นคนที่มีการศึกษาดีและเขาคงกำลังคิดที่จะไปมาดริดเรียนรู้ภาษาได้รับเงินที่ดี มีอะไรที่ไม่น่าชอบมาร์ค เลนสันกล่าวทิ้งท้าย สถานการณ์ของทั้งสี่นักเตะจะเป็นอย่างไรต่อไปแฟนๆหงแดงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โกนาเต้สุดยอดกองหลังตามคำทำนายของอิบราฮิโมวิช สลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับเคยทำนายเอาไว้ว่าอิบราฮิมาโกนาเต้จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมและดูเหมือนว่าการทำนายของเขานั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะฮะ อิบราฮิมาโกนาเต้ปะกำลังตัวแกร่งของลิเวอร์พูลกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้สอดคล้องกับคำทำนายของสลาตันอิบราฮิโมวิช อดีตดาวยิงที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าโกนาเต้จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก หลังจากที่การกลับมารับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสโกนาเต้ก็โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเป็นกำลังสำคัญในแนวรับที่ช่วยให้หงแดงเสียประตูน้อยที่สุดเป็นประวัติการณ์ของสโมสรโดยเจ็ดนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเสียเป็นเพียงแค่สองประตูเท่านั้นไม่เพียงแค่เกมรับที่เหนียวแน่นแต่สถิติโดยรวมของโกนาเต้ก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำในการส่งบอลที่สูงขึ้นแสดงให้เห็นถึงการอ่านเกมและการตัดสินใจที่เฉียบคม การเคลียร์บอล ที่เด็ดขาดช่วยสกัดกั้นอันตรายจากคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบล็อกลูกยิง ที่แข็งแรงทำให้คู่แข่งเจาะแนวรับลิเวอร์พูลได้ยากขึ้น นอกจากนี้โกนาเต้ก็ยังคงพัฒนาการเล่นลูกกลางอากาศและการเข้าปะทะจนกลายเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งทั้งบนพื้นและลูกกลางอากาศ แต่ที่น่าสนใจคือโกนาเต้ไม่ได้มีดีแค่เกมรับแต่เขายังมีส่วนร่วมกับเกมรุกโดยทำไปแล้วสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ ยิ่งไปกว่านั้นโกนาเต้ยังได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งแสดงให้ถึงภาวะผู้นำและความเป็นผู้ใหญ่แม้จะมีอายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ปี ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้โดยคาดว่าการเจรจาจะราบรื่นเนื่องจากโกนาเต้ก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขามีความสุขดีกับการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ จากผลงานทั้งหมดโกนาเต้กำลังพิสูจน์เห็นว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกต้องแล้วที่คว้าตัวเขามาร่วมทีมเมื่อสามปีก่อนและดูเหมือนว่าคำทำนายของอิบราฮิโมวิชที่เคยบอกเอาไว้ว่าโกนาเต้จะเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมกำลังจะเป็นจริงในที่สุด ด่วนจอห์นเฮนรีเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลรวยขึ้นเจ็ดร้อยล้านปอนด์ความสำเร็จของ เอฟ เอส จี ดันทรัพย์สินพุ่งทะยาน จอห์น ดับเบิลยู เฮนรีนะครับ เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูล ชื่อดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นอย่างมากโดยทรัพย์สินส่วนตัวของเขาพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์แต่ระดับ หกพัน ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สี่จุดหก พันล้านปอนด์นับเป็นการเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดร้อยล้านปอนด์ในปีนี้เพียงปีเดียวส่งผลให้เขาขยับขึ้นสู่อันดับที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจากอันดับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ตามการจัดอันดับของนิตยสารฟลัฟ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลนี้ผลพวงมาจากการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของ Fenway Sports Group หรือ เอฟ เอส จี บริษัทที่เฮนรี่ในวัย เจ็ดสิบห้า ปีร่วมก่อตั้งเมื่อปี สองพันสอง ในชื่อ New England Sport West Trust โดยมีทอมแวนเนอร์ประธานสโมสรลิเวอร์พูลคนปัจจุบันเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง จุดเริ่มต้นของ เอฟ เอส จี คือการเข้าซื้อกิจการเบสบอลชื่อดัง Boston Red Sox พร้อมกับสนามกีฬา Fenway Park และถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเครือข่ายโทรทัศน์กีฬา เอ็น อี เอส เอ็น จากนั้น เอฟ เอส จี ก็ขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องโดยเข้าซื้อสโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบ ด้วยราคา สามร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งปัจจุบันลิเวอร์พูลมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพัน ล้านปอนด์ ซึ่งสะท้อนถึงวิสัยทัศน์อันเฉียบคมในการบริหารงานทีมฟุตบอล จนประสบความสำเร็จคว้าแชมป์หลายรายการมากมาย เอฟ เอส จี ไม่ได้หยุดอยู่แค่เบสบอลและฟุตบอล แต่ยังรุกเข้าสู่วงการกีฬาประเภทอื่นๆอีก เช่น การเข้าซื้อทีมฮอกกี้น้ำแข็ง พิตส์เบิร์กแพนกวิน ในปี สองพันยี่สิบสอง การลงทุนในทีมรถแข่ง เอ็น เอ เอส ซี เอ อาร์ ทีมกอล์ฟ และล่าสุดก็คือเข้าถือหุ้นใน พี จี เอ Tour การลงทุนที่หลากหลายนี้ทำให้พอร์ตโฟลิโอทั้งหมดของอาณาจักรของ เอฟ เอส จี มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ และยังมีแผนที่จะขยายการลงทุนในทีมบาสเกตบอล เอ็น บี เอ อีกด้วย นอกเหนือจากทีมกีฬาแล้ว เอฟ เอส จี ยังมีธุรกิจอื่นๆ ที่สร้างรายได้อย่างมหาศาล เช่น บริษัทจัดการกีฬา บริษัทอสังหาริมทรัพย์ และยังเป็นเจ้าของสนามกีฬาหลายแห่ง ส่วนเฮนรี่เองก็มีการลงทุนส่วนตัว นอกเหนือจาก เอฟ เอส จี เช่นการเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ Boston Globe จากข้อมูลของ Forbes เปิดเผยให้เห็นถึงการเติบโตของทรัพย์สินของเฮนรี่อย่างชัดเจนจาก หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดสอง พันล้านปอนด์ในปี สองพันสิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น หกพัน ล้านดอลลาร์หรือ สี่จุดหก พันล้านปอนด์ในปัจจุบันคิดเป็นอัตราการเติบโตสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา เก้า ปี ความสำเร็จของ เอฟ เอส จี ในการบริหารทีมกีฬาและธุรกิจที่เกี่ยวข้องเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ทรัพย์สินของจอห์นเฮนรี่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและส่งผลให้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก คอนเนอร์ บาร์ลีย์ให้สัมภาษณ์ว่า สอง ปีที่ผ่านมานั้นชีวิตของเขาโคตรโลดโผนตั้งแต่ติดทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลจนการเป็นกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์ คอนเนอร์ บาร์ลีย์กองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้เพิ่งจะได้ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเป็นฤดูกาลที่สองได้ออกมาเปิดเผย ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานับตั้งแต่ที่ตัวของเขานั้นถูกทางเจอร์เก้นคล็อปผลักดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงและสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและแจ้งเกิดกับทีมได้เป็นผลสำเร็จ และหลังจากนั้นในปีถัดมาตัวของเขาก็ได้รับปลอกแขนกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์ทั้งๆที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น คอนเนอร์ บาร์ลีย์นะครับเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์อย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฉะนั้นทำให้ตัวของเขานั้นกลายเป็นกัปตันทีมที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของไอร์แลนด์เหนือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคอนเนอร์ บาร์ลีย์ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงทำการแข่งขันครั้งแรกในเกมที่ไอร์แลนด์เสมอกับเบลารุสแบบไร้สกอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่ตัวของเขานั้นจะช่วยให้ไอร์แลนด์เหนือเอาชนะบัลแกเรียไปได้แบบถล่มทลาย ห้า ประตูต่อศูนย์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยคอนเนอร์ บาร์ลีย์ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลโดยเขากล่าวว่าการที่ตัวของเขานั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์ที่มีอายุน้อยที่สุดนั้นมันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมากมายในชีวิตของเขา ผมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆนักเตะที่เพิ่งขึ้นมาจากทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลได้ไม่นานแต่รับการยอมรับในความสามารถและแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติในครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆที่ชีวิตของผมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือในระยะเวลาไม่ถึงสองปี ผมยังจำได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมยังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่เลยและเจอร์เก้นคล็อปก็ให้โอกาสผมได้เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นผมจำได้ดีว่าทีมงานสตาฟโค้ชของเจอร์เก้นคล็อปบอกกับผมว่านี่คือโอกาสของผมและคุณจะต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ดังนั้นผมจึงทำงานอย่างหนักในช่วงปรีซีซั่นและทำงานได้ดีจนน่าประทับใจ จากนั้นผมก็ถูกดันขึ้นเล่นในทีมชุดใหญ่ในฐานะแบ็กอัพของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งผมก็ไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าผมจะเดินมาได้ไกลและรวดเร็วมาจนถึงณตอนนี้ ผมมีความฝันที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลดังนั้นผมจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไปถึงจุดจุดนั้นให้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเมื่อมีโอกาสคุณก็ต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ แต่สำหรับฤดูกาลนี้เป้าหมายของผมคือการถูกส่งลงเล่นให้มากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมยืนยันว่าจะให้โอกาสผมและตอนนี้ผมก็คุ้นเคยกับสไตล์การเล่นของผู้จัดการทีมคนใหม่เรียบร้อยแล้วดังนั้นตอนนี้ผมก็แค่รอโอกาสของผมและเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดเพราะถ้าผมได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามและโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วแล้วก็มันก็จะเป็นผลดีต่อทีมชาติไอร์แลนด์ของผมด้วยเช่นเดียวกัน ด่วนลิโอเฟอร์ดินานด์เชื่อว่าสาเหตุที่เจอร์เก้นคล็อปไม่รับงานคุมทีมชาติอังกฤษเพราะลิเวอร์พูลและนักเตะแมนยูอาจจะสูญพันธุ์จากทีมชาติเพราะเจอร์เก้นคล็อป ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้มาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดถึงข่าวลือก่อนหน้านี้ที่มีออกมาว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ต่อจากแกเร็ธ เซาเกตแต่สุดท้ายแล้วอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรายนี้ก็เลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอไปจนทำให้ทาง เอฟ เอ ของอังกฤษนั้นต้องไปคว้าตัวโทมัสทูเคิลเข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่ของทีมชาติอังกฤษแทนที่ตัวของเจอร์เก้นคล็อปและมีการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก เอฟ เอ อังกฤษไปเมื่อวานนี้นะฮะ โดยลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวนี้ผ่านทางช่อง YouTube Channel ของเขาเองโดยเขาเชื่อว่าสำหรับผมแล้วผมมองว่าเหตุผลที่เจอร์เก้นคล็อปปฏิเสธการเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนั้นเหตุผลสำคัญน่าจะมาจากการที่ตัวของเขานั้นเพิ่งจะอำลาทีมลิเวอร์พูลมาหมาดๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตัวของเขานั้นก็ยืนยันว่าต้องการเวลาพักผ่อนอย่างน้อยหนึ่งปีดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะตอบปฏิเสธการกลับมารับงานเป็นผู้จัดการทีมนั่นก็เพราะว่าเขาเพิ่งจะมีเวลาพักผ่อนร่างกายไปได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้นซึ่งผมก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ตรงกันและผมก็เชื่อว่าถ้าหากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษว่างลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ได้รับงานที่ไหนแล้วก็มันก็มีโอกาสสูงที่ตัวของเขานั้นจะตอบรับงานการเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นอาจจะเอ็นเอียงและไม่เลือกนักเตะลิเวอร์พูลให้ติดทีมชาติอังกฤษเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนเพราะเขาไม่อยากมีปัญหากับลิเวอร์พูลและไม่อยากเห็นนักเตะลิเวอร์พูลต้องกล้ำศึกหนักมากจนเกินไปแน่นอนว่าเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาที่อึดอัดมากๆถ้าหากเขาคุมทีมชาติอังกฤษดังนั้นการตอบปฏิเสธรับงานนั้นถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดและสามารถเข้าใจได้ขณะที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนี่อาจจะเป็นหายนะของนักเตะชาวอังกฤษที่อยู่ในทีมของเราก็เป็นไปได้เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าหากต้นสกัดของนักเตะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีมันก็จะส่งผลกระทบต่อการถูกเรียกตัวติดทีมชาติไปด้วยไม่แน่ว่าถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษแล้วแล้วก็นักเตะจากทีมปีศาจแดงอาจจะสูญพันธุ์ไปจากทีมชาติเลยก็ได้แม้ว่าเราทุกคนอาจจะมองว่าผู้จัดการทีมทุกคนนั้นต้องเป็นกลางแต่ผมก็ยอมรับว่าด้วยฟอร์มการเล่นของทีมและฟอร์มของนักเตะในตอนนี้มันก็มีโอกาสน้อยที่จะถูกเรียกตัวเข้าไปอยู่ในทีมของเจอร์เก้นคล็อป ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นความโชคดีของทีมชาติอังกฤษที่ได้โทมัส ทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมและไม่ใช่เจอร์เก้นคล็อป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ